ส่วนปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะเป็นปัญหาที่กระทบต่อประเทศในหลายรูปแบบนะคะก็ทำให้เกิดโครงการส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
สถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยถือว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ส่งผลกระทบวงกว้างในหลายมิติทั้งระบบเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศซึ่งภาครัฐได้พยายามรณรงค์เพื่อลดปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องโดยผลการจัดอันดับดัชนีวัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ แปดสิบห้า จากการจัดอันดับทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกและเป็นอันดับ สิบสอง จาก ยี่สิบแปด ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นอันดับที่ดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อเปรียบเทียบจากปีที่แล้วซึ่งได้อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ในระดับโลกและอันดับที่ สิบหก ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกล่าสุดมีการส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนการทุจริตคอร์รัปชันโดยแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านทุจริตหรือ ซี เอ ซี ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมการระดมความคิดแก้ปัญหาคอร์รัปชันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสนามแข่งขันทางธุรกิจและรักษาความน่าเชื่อถือของการทำธุรกิจในประเทศซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนทำให้ธุรกิจสะอาดโปร่งใสปลอดคอร์รัปชัน
คิดว่าเท่าที่ทำมาเนี่ยก็เน้นการส่งเสริม บทบาทของบริษัทเอกชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งอย่างที่ทราบดีว่าปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างจริงจังทางรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็พูดตลอดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องแก้ไขซึ่งก็ตรงกับความต้องการของบริษัทเอกชนที่อยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาคอร์รัปชันน้อยลง
โครงการนี้มีการวางแผนไว้ ห้า ขั้นตอน โดยการขยายจำนวนบริษัทเข้าร่วมโครงการ พัฒนาความน่าเชื่อถือของกระบวนการรับรองไปสู่สากล สร้างชุมชน ซี เอ ซี เพื่อประเมินธุรกิจสะอาดโปร่งใสมากขึ้น พร้อมทั้งผลักดันการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของภาครัฐ และเป็นการทำงานที่มีคุณค่าและน่ายกย่อง
อยากจะขยายความรับรู้อันนี้ให้มีบริษัทเอกชนเข้ามาร่วมมากขึ้นนะครับต้องการที่จะเติบต้องการที่จะโตตัวเลขจาก สี่ร้อย เนี่ยให้ให้ให้สูงขึ้นเพื่อที่จะให้ทางบริษัทธุรกิจหลายๆแห่งเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้ทุกคนสามารถได้จากที่จะเข้ามาร่วมได้เข้ามาร่วมแล้วเนี่ยก็จะต้องแสดงเจตจำนงแล้วก็สร้างระบบการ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 มีแนวปฏิบัติที่ดีชัดเจนซึ่งอันนี้ถือว่าถ้าเราสามารถทำได้ในวงกว้างเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ขณะนี้มีบริษัทเอกชนให้ความสนใจเข้าเป็นสมาชิกแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชน ในการต่อต้านการคอร์รัปชันมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบเก้า บริษัท เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กว่า สองร้อยห้าสิบ บริษัท มีบริษัทที่ผ่านการรับรองแล้วจำนวนเก้าสิบหกบริษัท
ตัวโครงการ ตั้งแต่ปีสองพันสิบ ที่เราเริ่มมาความก้าวหน้าที่
ซึ่งนับเป็นความก้าวหน้าที่น่าชื่นชมของบริษัทธุรกิจในประเทศไทยที่นำนโยบายต่อต้านการโกงไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรม
มากขึ้นเป็นลำดับ จากตัวประเทศเป็นปัญหาของการรับการค้ามนุษย์ นะครับว่าตัวเรตติ้งต่างๆของประเทศไทย
จนนำไปสู่ความสำเร็จของการแก้ปัญหาที่สำคัญของประเทศ
นะ